สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการสกสค เสนอรายการ 360 องศากับการดูแลชีวิตครู ลดภาระเพิ่มรายได้ ปลดเปลื้องพันธนาการของครูไทยต้องแก้ไขให้ตรงจุด
ช่วงนั้นนะคะก็มีหนี้สินมากมายนะคะ ก็เลยคิดที่จะทำขนมขายนะคะ ก็ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะก็ยังหนี้ก็ยังคงเดิมนะคะยังไม่หมดค่ะ ท่านผอ.ที่นี่ก็เป็นประธานนะคะประธานเครือข่ายของพัฒนาชีวิตครูเนี่ยค่ะเขาก็แนะนำให้พี่ว่า ลองเข้าร่วมตัวนี้ดูซิโครงการนี้เขาก็ สอนให้ลดละเลิกนะคะแล้วก็ให้ประหยัดเราก็รวมหนี้ทั้งหมดนะคะรวมหนี้ทั้งหมดทีนี้การจ่ายหนี้เนี่ยพอเรารวมหนี้หมดแล้วเราก็ยังมีเงินเหลือนะคะพอมีเงินเหลือจ่าย เงินเหลือใช้ทุกเดือนนะคะแล้วก็ยังมีอาชีพเสริมอีกนะคะอาชีพเสริมเข้ามาอีกนะคะก็ทำให้พี่ชีวิตของพี่เนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะหลังจากที่พี่ได้เข้าโครงการนี้แล้วค่ะ
ดังผลบุญส่งให้ได้พบแสงไฟที่ปลายอุโมงค์
ถ้ามองย้อนกลับไปนะคะถ้าไม่มีโครงการของพัฒนาชีวิตครูเนี่ย พี่ก็ยังคงคิดไม่ออกว่าพี่จะแก้ปัญหากับชีวิตยังไงพี่ก็คิดว่าอันเนี้ยนะคะมันก็เป็นบุญนะคะเป็นบุญกุศลที่พี่ได้รับจากสคสคนะคะทำให้ชีวิตของพี่เนี่ยดีพอดีแล้วพี่ก็คิดว่าการที่ชีวิตดีเนี่ยพี่ก็คือต้องมีผลมาจากเด็กนะคะพี่ก็จะทำไงนะให้เด็กอ่ะได้รับความรู้นะคะได้รับสิ่งต่างๆจากพี่เนี่ยให้มากที่สุดค่ะ
อบอุ่นและเข้าใจ พัฒนาชีวิตครูไทยให้สดใสอย่างยั่งยืน
รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็อบอุ่นนะคะ แล้วก็รู้สึกให้กำลังใจนะคะ กับครูนะคะที่มีสคสคมาให้มาดูแลนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะสคสคที่ มีโครงการดีๆ แล้วก็ให้กับพัฒนาชีวิตครูให้ดีขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้ ทำที่โครงการที่ดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปค่ะทำให้ชีวิตของพวกครูเนี่ยถ้าเข้าโครงการนี้คิดว่าน่าจะเป็นชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
สำนักงานคณะกรรมการสกสค ชีวิตครูเราดูแล